YouTube ด้วยนะตอม มีช่องด้วยนะ
คือ YouTube
อะตอมกินข้าวจี่ด้วย อะตอมกินข้าวจี่น้ำเด้ น้ำกิเม่เด้
ที่หลามัก
น้ำปลาเม่เลย อากาศในขณะนี้นะครับ 16 องศา 7:33 โอ้ยอากาศดีมากเลย
ทีนี้หนูเสียบครับมันบ่ยาแม่นี่มันบ่
เอาทายให้ทายให้แม่เห็นอย่างนั้น
ตอมมันบ่ยาแม่ตอนนั้นเนาะ
เอาผู้ไทยกูเอียงเนาะกูจะ
ป้อนอาหารจ้ะ
แม่บ่มั่นใจ
ใช่อยู่นะกูแบบผู้งามลงเวียดน้อยๆเขาจะไปขัง
ตั้งครับ เมื่อท่านเอายามาอยู่ครับ
โอ้ยบ่งามบ่งามเหมือนล่ะชีวิตเรียวๆเนาะ
ขอยา เขียวจังเม็ดเลย
โอ้ก็กินข้าวจี้ก่อนจัก
เอาไว้ล่ะ
จะต้มปลาอยู่หั่นเดี๋ยวต้อง
เออกินก็กิน
มันแข็งเนาะมันแข็งยักหน่อยเนาะ
เอาแบบธรรมชาติเลย
แซ่บบ่ล่ะ
บ่ได้
ที่พ่อ
ตอม
ไอ้นั่งตะกี้เรากับผ้าแหละไปซื้อตอนหุ่นดิ
เขาบ่ได้เอาขากล่องมานำเนาะพ่อได้มา
เอาล่ะใส่รถมอไซค์ไปตะกี้
ตามมีแต่พวกกินของนอกมาล่ะแม่มึงดู
เอาของในไปย่างต่อ
แม่นเอาไปอย่างตอนมันมีไฟอยู่
เดี๋ยว สิ้นเดือนนี้แม่ก็ได้มาอีกมาเทศเรื่องให้ยาย
อะตอม
มาอยู่บ้าน
กินแล้ว
บรรยากาศดี
อะตอมกินแล้วนี่ล่ะ กินจุหมูวะ
กินอยู่ กินอยู่เรียกแค่เป็นลำอยู่
ต้องกินของนั่น
มีขนมแล้ว
เดี๋ยวพ่ออยู่บ้านกับยายเด้อสิพากันลงเมื่อแล้วเด้อ
นี่กลับด้านนี่แม่ นี่กลับด้าน
<laughs> โอ้ยสิไปหาหมออยู่ที่26เลย
หมูไหมกับหมูน้ำแม่หมูแข็งหมดเลย
มันกลับบ่ได้มันกินลวง
หยิบขึ้นมาเลยสุกแล้ว
ของพ่อต้องกลับดู ข้าวกี้พ่อข้าวกี้บ่ได้ใส่หยังเลย
สุกแล้วนี่แต่ว่าไอ้ปรุงมันคือไอ้กินใส่
ข้าวกี้ซื่อๆเลย อย่างเองก่อนนิดหน่อย
เอาใส่กรอกใส่เลยบาดนี้
เออควนทน
โปเปะโปเปะ
โอ้ยเหียแล้วเหียแล้วเหียแล้ว
นั่นแล้วแต่คุณยาย
นั่นล่ะ ไฟมันสิลุกไวเลยเบิดมัน
รักษาความสะอาดดีๆต้องทายาทาหยังตรงเวลา
แม่นแป๊บเดียวก็แห้งบ่แผลบ่ใหญ่
มันจะแห้ง